ตอนนี้ยายธรอยู่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายพี่น้องคะตอนนี้ยายธรยืนอยู่ตะฝั่งโขงเลยแหละตะฝั่งโขงน้ำโขงไหลแห้งแล้วก็ไหลหลายแห้งครับคือพี่น้องคะเลยมาเก็บบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งมึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิหันกล้องไปให้เบิ่งค่ะพี่น้องหลายอีหลีไหลแรงเบอร์สิบโอ้ยตู่เจ้าอย่าไปหันนะเฉียวเสียวเดี๋ยวเดี๋ยวยายธรต้องไปยืน ไปยืนอยู่นิ่งๆให้ตู้เจ้าเบิ่งน้ำพี่น้องป้าน้ำโขงตรงนี้
เอาก็เฮ็ดมาตรฐานอยู่บ่
ข้างบนมันมัน ตรงข้ามพุ่นนะพี่น้องสปปลาวด้วยพุ่นนะ
น่าจะเป็นเวียงจันทน์นครเวียงจันทน์
น่าจะเป็นนครเวียงจันทน์นะคะ เบิงทั้งพุ่นมีตึกหลาย
เนาะ นครหลวงเวียงจันทน์นี่เนาะตรงเชียงใหม่
มีตึกเยอะ เห็นไหม
มันถึงมีตึกความเจริญ
มองหนองคายเลี้ยวไปฝั่งลาวนะพี่น้องอันบอลละบ่หลายปานนี้ได้ตึกตึกทางลาวแสดงว่าสิเป็นนครเวียงจันทน์เบิงเจ้าเบิงน้ำดูมุมนี้กว้างมาก แล้วไหลแรงมากพี่น้องพุ่นนะเบิงน้ำโค้งตอนนี้เด้อป๊าดพุ่นนะขอนนี่นะพี่น้อง ที่เป็นนั่นทุกเรื่องแล้วนั่นน่ะขอนนั่นนั่นให้ง่ายคักนะนั่นขอนด้วยนะให้ง่ายคักไหลแห้งเบิงความเร็วของน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านที่ยืนอยู่ซื่อๆนี่นะคะกล้องนิ่งๆคือไหลแรงไหลเร็วอยู่เด้เบิ่งกับตาเปล่าแหงป้าดจะว่าบ้ากันตาใสนอตุเจ้ากระไดจะไม่มันหลายคักไหลเอามีนกด้วยนกง่อยขอนอ้าวสู้ก็คือสำบายแท้ละเหรอง่อยขอนแม่น้ำไปไหลไปน้ำขอนเลยแม่มันคือสลาดแท้วะ
แนวคิด
ป้าตรงนี้มันกว้างกว้างกว่าอยู่หม่องหนองคายได้พี่น้อง ตรงนี้จะกว้างมากน้ำโขงตรงนี้หม่องหนองคายมันจะแคบมันเลยเฮ็ดสะพานไทยลาวไงเดี๋ยวตรงนี้มันศรีเชียงใหม่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายป้าดน้ำขุ่นแดงจึงครึ่งกว้างมากใหญ่มาก
ไหลแรงอะน้ำขุ่น
เป็นตะยานแหงพี่น้องคะเป็นตะยานแห้งพุ่นน่ะ
น้ำขุ่นไหล
พุ่นว่าพุ่นน่ะแสดงว่าตรงนั้นเวียงจันทน์เนาะตุเนาะ
เออเวียงจันทน์
เวียงจันทน์ค่ะพี่น้องเมืองหลวงของลาวเลยได้หั่นน่ะไหมดูไปไม่ตึกหลาย ตึกตึกเยอะเจริญมองหนองคายเลี้ยวไปบ่มีตึกสิเด้อบ่มึงดู พี่น้องน้ำมุนใส่ไก่อยู่ลื่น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 ไหวเห็นบ่น้ำนิ่งไหลลึกป้อนมาแต่จีนพุ่นเด้เนาะมาแต่นานมาแต่หยังพุ่นเด้นี่พุ่นน่ะพี่น้องเห็นไหม
ไหลแต่เลยเชียงคานมา
ต้องทะเลกับบักคักพุ่นน่ะนี่ก็คือฝั่งนะคะกะสิจูฝั่งแล้ว มันมีตรงนึงมันมันมีซอยแคบๆที่น้ำล้นเข้า